ลังออกจ้าไอ้หนูเอาปีไปลูกสาว จะหมดแล้วจ้า
ในช่วงนี้สำหรับท่านใดที่นำกองกฐินมาครับผม
ถ้าใช้กฐินจะหมดไอ้ยอดกฐินของเราจะครบยอดแล้ว
ก็สามารถ ต่อด้านท้ายรถแห่ได้นะครับผมส่วนบรรดานางรำนางฟ้าทั้งหลายนะครับเชิญด้านหน้ารถแห่ได้นะจ๊ะ
จะครบยอดแล้วตอนนี้เหลือไม่ถึง50ยอดแล้วนะ
วันนี้แล้วกันนะคะใครอยากเป็นนางฟ้านะคะขอเรียนเชิญมาร่วมนะคะ
ในขณะที่ตอนนี้จะเปลี่ยนทักษิณาวัดแล้วโย
ร่วมรำวงนะคะ ร่วมรำวงกับพวกเรานะคะ
ม ใครมีชุดกฐินมีผ้าแป้นฟ้าผ้าไตรบริวาร ทั้งหลาย ให้ไป
เรียนเชิญเลยนะคะใครที่นำกองกฐินมานะคะขอเรียนเชิญ
ที่หน้าโบ สถ์ ไปหน้าโบสถ์
ด้านหลังรถ
และโยมที่มาจากกองสลากอย่าเดินนะโยมนะให้นั่งอยู่ที่
ส่วนคนหน้าตาดีขอเรียนเชิญด้านหน้ารถแห่เลยนะคะขอเสียงคนหน้าตาดีด้านหน้ารถแห่หน่อยแล้ว
เพราะว่าตอนนี้วัดกำลังต่อยอดกฐินอยู่ ยังไม่หมดจ้ะ
สุดยอดนะคะโอ้โหวันนี้คุณแม่ใส่เสื้อสีหวานมาเลย
ยังไม่หมด 50 ยอด ไปขับรถด้วยโยม
เรียนเชิญเลยนะคะขอเรียนเชิญนะคะ
จะได้ส่งบุญโยมทำบุญ
เดี๋ยวตั้งขบวนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาร่วมโห่ด้วยกันนะคะก่อนที่เราจะเริ่มแห่นะคะเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ เดี๋ยวขอทดสอบเสียงนะคะสายบุญทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะ นางฟ้าขอเชิญด้านหน้ารถแห่เลยนะคะแข็งแรงมากเลยนะคะ
ยินดีทุกท่านหน้าตาอิ่มบุญกันเลยนะ
อิ่มบุญไม่พออิ่มท้องด้วยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะโรงทานทุกๆร้านเลยนะคะวันนี้โห อาหารอร่อยนะคะอิ่มท้องนะคะแล้วก็อิ่มบุญไปพร้อมๆกันกับพวกเราด้วยนะคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวกลับไปขออนุญาตกลับไปนอนฝันก่อนนะคะ ขอเรียนเชิญเลยแล้วกันนะคะกองกฐินนะคะด้านหลังรถแห่เลยนะคะตั้งขบวนบริเวณด้านหลังรถแห่นะคะ สายแดนสายเด้าสายเด้งนะคะขอเชิญด้านหน้ารถแห่นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะท่วมท้นเลยจริงๆโอ้โหขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ คุณพี่ด้านหน้าบอกว่า ขอความกรุณานะคะพี่ที่กำลังเดินเข้ามาเร่งมือนิดนึงนะคะเริ่มหนักแล้ว ยังไม่ทันแห่เลยหนักบุญแล้วตอนนี้
บุญเยอะวันนี้บุญเยอะ
อิ่มบุญนะคะบุญ
ไม่รู้ท้ายขบวนจะชนหัวขบวนหรือเปล่านะ
หัวชนท้ายเป็นงูกินหางอะไรวันนี้ไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่เป็นคณะตลกที่เล่นดนตรีได้นิดหน่อย ช่วงนี้ขออนุญาตทดสอบเสียงสายบุญทุกท่านนะคะระหว่างรอนะคะขบวนนะคะกำลังเคลื่อนเข้ามาแล้วกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตช่วยกันรับ โหแรกขอให้ได้ตัวที่หนึ่ง ที่สองนะคะสองตัว
อยู่ต่างโลกโชครวมรัก ทุกคนนำมาจากฝากไมตรีรำวงวันนี้สุขสี
มาสุขใจไม่ค่อยรื่นรมรัก
ชิดชมอารมณ์สุข
เอ่ย มา มา รำร้องเพลงรำรำอะไรรำเฮฮาเรามาสุขและสนุกนะนะเย้ายวนวิญญาณ ยิ่งเราดวงดาวพระสุขสมงามสมสุขและสนุกพิรมอยู่ต่างโลกโชครวมรักทุกคนเลยมาจากฝากไมตรีรำวงวันนี้สุขสีรื่นรม มาสุขใจไม่เคยรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย เฮ้ย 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 ซ่า ร้องแรงจัดไปกันกระบอกรำวงนะจ๊ะ เฮ้ย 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 เอวมา สุดยอด